โอเคมันจะเริ่มแล้วโอ อ่าเปิดคลิปแป๊บ โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม เฮ้ย
ไอ้เหี้ยขอมาขอมา
ญาติ
ไออาวุธอาวุธไอ้
โอเค
ผมไม่ทันอาวุธแล้ว
อยู่ไหนวะ ออกมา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 ออกไปเลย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 
อยู่ไหน อยู่ไหนวะ
ไปเลยไปเลยไปเลยออกออก
I can't find you
ไปเลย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  ไปเลยไปเลย
ไหนคุณลุง
เฮ้ยตีมัน
ของของแดกไอ้ของแดกวะ
โอ้ยโอ้ย
อาวุธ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 
ปล่อยมัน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  ปล่อยมันไป
แค่แล้วอาวุธแล้ว
อะไรวะไม่ได้รับสาย ก็เลยมาบอกไอ้ห่า ใจเย็นพวก โอเคใจเย็น ไปเลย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 
นี่คน
ฮัลโหลปิ๊ก ใช่ปะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาเลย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 ฮัลโหล ฮัลโหล
โอ้ยนี่อะไร
ฮัลโหล
วันนี้
เพื่อ
วงแทง
มอง เฮ้ยอยู่ไหนวะอ๋อโอเค ฮัลโหล ฮัลโหลปิ๊ก what the fuck โอเคเจอดาบ หมวกโอเคพวก เสื้อ
การดับ
โอเค โอเคอันนี้
คนเหอะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
พอแล้วนี่หว่า
โอเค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 
ดู
อ๋อ ฮัลโหล
ไอ้นี่จะมี ขวาน
เฮ้ย
เท้า
เฮ้ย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 
เอ๊ะเอ๊ะ
อ่า
ว้ายเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก่อนเดี๋ยว
อ่าโอ้โห โอ้โหโอ้โห
เราตามไปเราไปช่วยกันมานี่มานี่
โอ้ โหไปเลยไปเลยเหี้ยจะตาย
ฆ่ากันเองแล้ว
โอเค
โอ้โหสามคน โอ้โห
ใครมาเค้กทิ้งไว้แถวนี้ โอเค ไหวปะน่ะ
มึงจะลุมกูทำไม
เฮ้ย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 
ว้ายเออ
ซันโน่เอ้ย ซันโน่ ซันโน่เอ้ย
มันลุมไม่ มันไม่ห้าตีแค่คุณตีวิ่งวนไปวนมา
ซันโน่เอ้ย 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 เย้ชนะได้ไงวะ
หลอกสุดๆอะ
ชนะได้ไงวะ